นี่พันหนูมันบอก
มะกอกขายได้มะกอกนะขายได้มะกอกนะ
ตั้งแต่
จักพันยิกมือยิกมือขึ้นอยู่จักพันมะกอกนะกองเท่าไรยกมือขึ้นอยู่มือนะ
ยกขึ้นนี่นะมือ
เออ4,000เนาะพ่อแม่พี่น้อง 4,000หา 5,000
สี่สอง สี่สาม
เอออ๋อขึ้นว่าเวลาขึ้นขายขึ้นยกมือขึ้นพัน 2,000 4,000ยกมือขึ้นสมมติว่าสองก็ยกขึ้นแบบนี้บ่แบบนี้บ่
ยกขึ้น
อ๋อสอง
อันเดียวกันเดียวมันบอก
10,000ได้ค่ะ10,000ได้ค่ะยกขึ้นดูคำ10,000น่ะยกขึ้นดู
ยกขึ้นทั้งสอง
ยกขึ้น2,000น่ะสิเออ9,000น่ะนะเห็นไปสิน่ะเก้าแปด
สี่สี่
อ๋อ8,000
มันบ่อยากจักอะไรนะ
ขึ้นกับบ่ค่อยจักอะไรเนาะ โดยสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์สุขุสู่คนเนาะหรือว่าสิเป็นทางพังไทยหรือว่าสิเป็นน้องทางพี่น้องทางพังลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ในมื้อนี้ก็ตอนเที่ยงๆเนาะตอน 12 โมงเนาะสาววาสนาได้เดินทางมาหาสาวไว้อีกคนหนึ่งเนาะเขาบอกฮู้ว่าคนซื้อหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยที่สาววาดเว่าแบบนี้เนาะก็สิได้ไปสอบถามโอ้ร่มบาซื้อเสียงเรียงนาม อายุเท่าไรวิถีชีวิตขึ้นอยู่แบบใดเนาะสาวาดกับบ่ได้มาเธอทำเถื่อแต่สาวาดเห็นขึ้นขายเครื่องขายของอยู่ตลาดนัดเนาะแต่ขึ้นก็เว้าบ่ได้แต่ว่าขึ้นไปขายเครื่องขายของนะขึ้นหู้ได้จังใดว่าราคาเท่าไรเป็นจังใดเนาะวิถีชีวิตขึ้นอยู่นี่อยู่แบบใดรู้มันซำใดสาวาดเห็นขึ้นนี่ขึ้นสิรู้มันพอสมควรเนาะเพราะว่าเห็นขึ้นไปขายตลาดนัดทุกตลาดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่เห็นคนใดเคยมาถ่ายทำขึ้นเนาะก็สาวาสก็สิมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งวิถีชีวิตของขึ้นเนาะก่อนจะไปติดตามรับชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้สาวาสในเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเนาะโดยขอบคุณขอบคุณดวงหน้าเนาะกลับไปเบิ่งไปส้มไปทักทายสบายดีน้ำกันเลยเนาะว่าขึ้นนั่งอยู่เฮือนบออยู่เถียงหน้าบอเด็ดสบายมาหน้าขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปทักทายสบายดีกันเลยสาวาสนาก็ได้มาหอดให้หอดหน้าขึ้นในเนาะเน้นกระเถียงหน้าของขึ้นเนาะขึ้นก็อยู่นี่แถวนี่เนาะนี่ก็มีสวนมีหนองพักหญ้าขาหุ่นที่ขึ้นขายตลาดนัดทันนอนนี่เนาะโดยสบายดีสบายดีแม่สบายดี
สบายดี
โดย
สบายดี
เห็นอะไรเด้เห็นอย่างอยู่เด้
อยู่กับลูกนี่แล้ว
อยู่
กับคุณนางไม้เนี่ย
อ๋อเมื่อวานนี่สาวาสนามากะโบเห็นขึ้นเนาะไปไซเมื่อวานนี่นะ
เพิ่นเมื่อบ้าน
ขึ้นเมื่อบ้านบ่แม่ได้สาวบ่ได้มาบ่
แม่ก็บ่ได้มา
อืม ก่อนอื่นสาวาสนาก็ขออนุญาตถามชื่อก่อนเนาะ
อืม
อันชื่อแม่แล้วไหนเนาะ
ชื่อแม่ชื่อว่าแม่เฒ่าอันย้อน
ไม่เถ่าย้อนเนาะ
อืม
อายุจักปีได้แม่
อายุนั้น70
อายุ70เนาะ
อืม
แต่สาวคนนี้น่ะแบบไรแม่ขึ้นเบ้าบ่ได้บ่คือจังได
เพิ่นเว้าบ่ไล่เพิ่นเป็นมาแต่เกิด
ก็เป็นมาแต่เกิดได้บ่ขึ้นเบ้าบ่ได้นะ
เออเป็นมาแต่เกิด
บัดนี้ขึ้นซื้อหยังแล้วใดเนาะขึ้นซื้อนะ
เพิ่นชื่อสาวเกาะ
ขึ้นซื้อสาวเกาะ
อืม
อายุจักปีได้แม่
อายุ35
อายุขึ้นกับ35 ปีเนาะ
เออ
แต่ว่าสาวคนนี้นะขึ้นยังบ่เคยแบบว่า มีครอบครัวมาก่อนบ่แม่คือจังใด
ยังบ่มี
ยังบ่เคยมีครอบครัวเนาะ
อืมบ่ได้มี
เพราะว่าขึ้นบ่ได้จีบผู้บอกผู้ว่าไปอย่างเลยเพอยังบ่เคยมีเลยเนาะ
อืมบ่
ก็อยู่แต่กับแม่แบบนี้เนาะ
อยู่แต่กับแม่
ตอนนี้ขึ้นกับมาอยู่ให้อยู่หน้าเนาะ
อืมให้อยู่หน้า
แล้วสาวบ้านก็สิขออนุญาตถามแม่เนาะแม่น่ะมีลูกจักคนน่ะแม่
มีลูกนั่น ที่หาคนเพิ่นไปเอาลูกเอาเมียแล้วลูกก็อยู่แต่นำแต่คนใหม่กับมีลูกสาวคนหนึ่ง
อ๋อมีลูกสาวคนหนึ่งอยู่กับอีกลูกสาวคนทีคนหนึ่ง
อืม เออคนหนึ่ง
เอื้อยของคนนี้ได้จังไรแม่
เอ้ยของคนนี้นางสี
อ๋อ
อืม
ขึ้นนั่นเป็นลูกที่เท่าไรสาวไหวคนนี้แม่
เป็นลูกที่หา
เป็นลูกที่ห้าเป็นลูกสาวหล่าบ่
เออเป็นลูกสละแม่ ช่วงนั้นไปเอาเมียไปแล้ว
ไปเอาครอบครัวขึ้นไปแล้วแม่ก็ได้อยู่กับอาศัยอยู่กับลูกสาวอีกคนหนึ่งเนาะ
เออ เออคนหนึ่ง
เพราะว่าสาวนี่ขึ้นกับบ่มีครอบครัวแล้วแม่ก็ได้อยู่ไว้กับเอื้อยกับน้องแบบนี้เนาะ
อืม อืมมันเป็นคนใบ้
อ๋อบัดนี้
อืม
พ่อได้ไปใช้สแม่พ่อนะ
พ่อน่ะเพิ่นป้าไปแล้วป้าไปแล้วกับเพิ่นก็เหิงเติบและเสียอยู่บ้านเพิ่น
ป้าไปก็แต่สาวนี่ยังน้อยว่าคือจังได
สาวนั้นน้อยเกิดมาใหม่ร่ำเรือน
อ๋อขึ้นก็ได้เลิกดากับแม่ไปแบบนี้บ่
เออเพิ่นได้เลิกไป แม่จนฮอด70
บัดนี้แม่ก็ได้บ่ได้มีแฟนใหม่อย่างเลยก็ได้อยู่ป้าชีกับลูกกับเต้าเลย
เออไม่ได้เฮ็ดหยังไม่ได้มีไม่ได้อันเอามีแผ่นหยังยาเลย บ่มีคนหักคนแก่นหรอก
โดยตะกาแม่ ขึ้นเป็นมาแต่เกิดนั้นแบบจักปีแม่หู้ตัวว่าขึ้นสีพออ้อบ่ไล่นี่จักเดือนแม่
โอ้ยจนฮอด35เลยได้ลูก
แบบว่า
จนฮอด35แล้วก็ว่าบ่ได้ปึ๊บปึ๊บปิ๊อยู่
บ่ตอนนั้นน่ะแม่ตอนเกิดมาน่ะประมาณ3 ขวบเสื้อ3 ปีนี่ขึ้นเริ่มแบบว่าเว้าบ่ไล่ว่าแม่หู้ตัวแล้วว่าแม่ลูกแม่เว้าบ่ได้นะตอนนั้นนะ
เออฮู้โตโลดมันก็เว้าบ่ได้โลดไร
อ๋อกับแบบขึ้นกับเว้าบ่ได้เลยแสดงว่าเป็นไหวเลยแน่เนาะ
เออเว้าบ่ได้เลย เออมันเป็นคนใหม่เลย
อ๋อ
เป็นแต่เกิดดูเว้ยพ่อกับป้าไปกันยังนั้นน้อยพุ่นน่ะ
แม่ก็เลี้ยงมาผู้เดียวกับลูกกับเต้าไปหันได้เนาะ
เออ เออกับเอื้อยกับน้องมันนะมันไปเอาลูกเอาเมียบ่ได้ยังแต่คนหนึง
แม่ก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่หรอว่าเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดน้ำลูกแล้ว
ลูกพาเฮ็ดลูกสาวคนที่นั่นแหละเนาะ
ลูกป้าพาเฮ็ด ลูกสาวพาเฮ็ดกับคนใหม่แหละ
ขึ้นก็เป็นชาวบ้านเห็นนี่ขึ้นเนี่ยเป็นคนดุมันได้ไหมเอ้ยเห็นขึ้นขายเครื่องตลาดนัดตลอดเนาะ
เพิ่นไปเลยเลยแหละลูกบ่ไปก็บ่ได้กิน
โดยแบบ
หาพื้นหารั้วเห็นผักเห็นหญ้า
ขึ้นก็เฮ็ดทันเฮ็ดนี่ตลอดของขึ้นเนาะ
เออ มันเป็นคนใหม่
เวลาขึ้นไปขึ้นเว้าเปล่าก็ได้นี่แม่เวลาขึ้นไปขายเครื่องขายของเนี่ยขึ้นขายแบบไรขึ้นหู้ราคาอะไรอย่างไรแม่
มีแต่แม่ตามไปน้ำมีแต่ซี่มือหมู่ให้อันหมู่ให้เท่าไรก็เอา
อ๋อมีแต่ว่าสมมติว่า5,000ก็ซื้อสี่ก็ขึ้น5,000แบบนี้ซื้อเลขอันยกมือขึ้นบาทดาทนึงแบบนี้บ่แม่
ซี่มือขึ้นแล้ว ยกมือขึ้นบาทหนึ่งแล้วก็เอาแต่ไผสิให้
อ๋อแบบนี้ 5,000 2,000 ก็ว่าไปขึ้นก็ยกมือเอาเนาะ
แม่ก็ไปตามเพิ่น ทั้งเถื่อไผอีบากก็ให้
อ๋อเวลาแบบว่าใบ10ใบ20แบบนี้เรียกขึ้นท่อนเป็นบ่ใช่แม่
บ่ได้เป็น
ขึ้น
บาดหู้บาดบ่หู้นะ
เถื่อก็มีแต่แม่ไปท่อนให้เนาะ
ทั้งเถื่อกับแม่ไปทอนให้ ขายผักขายหญ้าหักไปเก็บมาเกาะมาแกะไข่มาหลอกมาแรง
โดย แล้วก็ไปต้อยไข่มดดอกมดแดงไปขายไปยังไม่นี่บ่แม่
หาน้องใหม่ของมัน
ขึ้น บ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะนี่เนาะ
บ่
มีแต่ไปหาหน่อไม้หน่อมันก็มาไปขายตลาดนัดตลาดยังแบบนี้เนาะ
วันข้าเนี่ยประหัด ไล่พอได้ซื้อกินปลาเด็กแบงนัว
โดยขึ้นก็เป็นคนที่อีกคนหนึ่งแบบบ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะสาวนี่ก็เนาะ
บ่ได้อยู่ซื่อหรอก
เพราะว่าเห็นขึ้นไปขายตลาดนัดขึ้นคือหูเงินหูอย่างเนาะแบบว่าเงินค้ำแบบนี้ขึ้นหูขึ้นเก็บขึ้นซื้อกินอยู่บ่แม่คือว่าซื้อมาให้กินเอง
ซื้อต้องเถื่อก็ซื้อข้าวปุ้นต้องเถื่อก็ซื้อแป้งนัวซื้อหยังมาให้กินอยู่
อ๋อขึ้นซื้อเองหรือแม่ซื้อ
เพิ่นซื้อเอง
อ๋อขึ้นก็ซื้อเป็นอยู่เนาะ
ไปหลบสี่พันมันซื้อเอง
อ๋อ
ทั้งเถื่อก็แม่ซื้อให้มันซื้อเอา
อ๋อแบบเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรแบบนี้ได้แต่แม่ไพ่ซื้อมาให้ขึ้นนะ
ทั้งเถื่อก็เอื้อยทั้งเถื่อก็มันเองเถื่อก็แม่
อ๋อเพราะว่ากับไปตลาดเซโนตลาดใหญ่แบบนี้ขึ้นกับบ่ค่อยได้ไปหรอกเนาะ
ว่าได้ไปกับเอื้อย
คำไปก็ต้องเอื้อยพาไปเนาะ
เขามาอยู่น้ำบ้านนั่นก็เมื่อก็แม่ จน35แล้วใหญ่ถึงเป็นคนใหม่
แต่ว่าหางอันสาวนี่ขึ้นบ่ค่อยแววเนาะแม่เนาะ
บ่ได้แวว
ถ้าลังคนอันสาวเป็นไว้ก็หาตาขึ้นมักแต่งตัวแต่งหยังได้แม่ แต่สาวนี่ขึ้นกับบ่ค่อยได้มักแต่งตัวปานใดเนาะ
บ่ได้แต่งชู้สบู่น้ำมันล้างอยู่สบู่น้ำมันนะหักโทบ่ได้ทาครีมทาแป้งบ่ได้แต่ง
ขึ้นแบบธรรมชาติแล้วก็ขึ้นกับแบบว่า เลี้ยงครอบครัวอีกซอยเอื้อยอีกคนหนึ่งนะแบบว่าหาขายเครื่องขายของปลูกผักปลูกหญ้ากับเอื้อยแบบนี้เนาะ
อาศัยมัน
แม่
ปลูกผักปลูกหญ้าไม่ได้อยู่ซื่อหรอก
โดยแบบเวลาใช้แม่นอนนี่ตลอดเลยบ่นี่คือจังไดนี่นอนอยู่หน้าตลอดเลยบ่
บัดเมื่อกับเมื่อหนูบัดเมื่อเฮือนบัดนอนค่ำมืดกับนอนอยู่นะนังเถื่อกับเมื่อเฮือน
โดยเมื่อในย่างเมื่อบ่
ย่างเอา
ย่างนะเมื่อกับสาวนี่คนนี้บ่สาวเกาะคนนี้ แม่ก็พ่อได้หมู่เป็นสาวเกาะนี่พ่อได้เมื่อนอนเป็นหมู่เป็นคู่เนาะแม่
บ่ได้ปะ
บ่ได้ป้าขังขึ้นเนาะ
บ่ได้ปะขังแม่ก็จะเกิด นอนนากับนอนน้ำแม่นอนเฮือนกับนอน
เอาไปตลอดเนาะ
เอาไปตลอดเลย
เพิ่นก็เพิ่นมาแต่ไสมื้อนี่นะแม่
เพิ่นมาแต่หาฮอนพื้น
เพิ่นฮ้อนพื้นบ่
เออ
อ๋อไปฮ้อนอยู่ในป่าเนี่ยบ่
เออฮอนน้ำปลานี่แหละ
แบบไรแบบบ่ได้ใช้ถ่านบ่แม่คือฮ้อนพื้นไว้
บัดมีกะล้างนานทานลูกบัดบ่มีก็บ่ล้าง
มีแต่ว่าฮ้อนไว้ใช้น้ำผลบ่จังได
ไปใส่น้ำผลบัดมันตาย
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปต่อยไข่มดแดงแต่ว่าเพิ่นไปหาพื้นมาไว้ยาม นี่
เออยามบัดมันตายลูก
อ๋อแบบว่าเพิ่นตัดไม้สดบ่แม่ตัดไม้สดไว้ให้มันแบบว่าไว้ใช้ยามมันให้เพื่อมันนั่นก็มันก็ตายก็ใช้ได้เนาะ
เออมันตายแล้วก็ใช้ไร่ มันเถื่อกะล้างทานน่ะบัดมีชื่อเอา บัดบ่มีก็บ่ล้าง
โดยเวลาสาววาสนาเว้าแบบนี้นะเพิ่นเข้าใจอยู่บ่แม่
นางไม้นางเกาะนี่
นางเกาะนี่
จักแหละแม่ก็บ่ฮู้จักของมันก็พังหาเว้าอันนี้
อ๋อ แบบเวลาแม่สื่อสารกับเพิ่นก็คือฮู้เรื่องอย่างไรแม่ฮู้เรื่องอยู่บ่เวลาเพิ่นเว้ากับแม่เวลาแบบนี้นะ
ก็ฮู้คำแม่นคนนั้นเว้าคนนี้เว้าบัดมันบ่เว้าให้ฟังก็บ่ฮู้
อ๋อเวลาสื่อสารกับแม่เนี่ยมีแต่ว่าเพิ่นซี้ไม้ซี้มือบ่คือว่าเพิ่นเว้าจังไรแม่ก็เข้าใจขึ้นอยู่บ่
เข้าใจเขาว่าคนนั้นคนนี้มันเว้าอันนั้นนี่ก็เข้าใจทั้งเทื่อก็บ่ได้เข้าใจงึกไปซื้อ
อ๋อแบบว่าเรื่องเธอแม่ก็บ่เข้าใจก็งึกไปน้ำเพิ่นแล้วก็แล้วเนาะ
แล้วไป เขาบอกคนชั้นอย่างที่มันบอกเลยนะ
อ๋อสมมุติว่ามีคนมาว่าอันเว้าให้ฟังซั่นจังซี่เว้าขวัญเพิ่นหรือว่าเว้าเพิ่นซั่นซี่นี่เพิ่นก็มาสอนให้แม่ฟังอยู่บ่
สอนอยู่สอนคือกี้นะ
อ๋อเพิ่นก็เว้าภาษาของเพิ่นแหละเนาะแต่ว่าบางเทื่อแม่ก็เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่แบบนี้เนาะ
บัดเข้าใจแม่บัดใจบ่เข้าใจก็มี แม่ก็หัวซื้อ
แม่ก็เลยไปจักหัวชื่อเพิ่นก็ย่าเนาะ
หัวซื้อ
มีอยู่ว่าเวลาขึ้นใจให้ขึ้นให้ให้แม่ให้หยังนี่
อ๋อตะ แล้วก็บึ้นบึ้นแล้ว
คำขึ้นให้นะ
เพราะว่ามันให้นะ
แต่เวลาใจดีขึ้นก็ เพิ่นก็เศร้าขึ้นก็บ่ให้เนาะ
เพิ่นก็บ่ให้ คันเฮาบอกนั่นนี่ก็มันก็เว้าเด้
คำบอกขึ้นก็เว้า
เว้านะ
เออ ขึ้นก็หัวได้สาวาสนาว่าแสดงว่าขึ้นเข้าใจเนาะ
หัวนะ
เพราะว่าคือเอื้อยนี่ก็คืออยู่น้ำขึ้นตลอดนี่ก็คือสิเข้าใจขึ้นอยู่เนาะแม่เนาะ
เออเข้าใจแล้วเอื้อยกับอ้ายอยู่นำเพิ่นก็ฮู้จัก
ฮู้จัก
ลูกก้าลำหน้าเพิ่นก็บอกเพิ่น
อ๋อเวลาเฮ็ดจังซี่จังซี่มัดแบบนี้มันซี่ขึ้นก็ฮู้เอื้อย
เฮาชวนกินข้าวกินน้ำก็ค่อยขึ้น
อ๋อ ชวน กินข้าวกินน้ำเรื่องซั่นซี่ก็ขึ้นไปกะนั่นที่แม่
เออ
ขึ้นก็ฮู้เรื่องเบิดเนาะเพราะว่าเคยอยู่น้ำกันเนาะ
มันเคยอยู่นำกันแล้วลูกเอ้ยมันจนว่าฮอดเท่าไหร่เด้
คือแม่นี่ก็บ่ได้มีครอบครัวก็อาศัยกับลูกอยู่กับลูกเวลามานอนเฮือนกับนอนกับเพิ่นนี่ได้เนาะแม่
เมื่อนอนกับเพิ่นบัดเพิ่นนอนนาก็นอนกับเพิ่นนอนเอื้อยนี่
เพราะว่าเอ้ยบัด
ก็บ่ได้ไกลบ่ได้ไกลบ่ได้ขี่รถขี่ล่างมาที่ก็ขี่มันบ่ได้ไกลลูกเอ้ย
ย่างเอาเนาะ แต่สมมติว่าใกล้เสร็จตลาดนัดในวันค้านมื้ออื่นนี่เพิ่นต้องไปหาของแนวมาขายบ่นี่แม่
หาดอกไม้หามะกอกหาผักหญ้ามัน แล้วก็ให้แม่พาเมื่อ
ให้แม่พาเมื่อไปนี่เนาะไปหาอยู่ไสอยู่ห้วยบ่
น้ำห้วย น้ำปลา
อันหน่อไม้ในห้วยแล้วก็
หน่อไม้รวม
อ๋อหน่อไม้ไฟบ้านบ่
ไม่กระชะไว้ผู้บ้าน ไม่ไผ่หวาน
มะกอกบางอย่างก็มีในห้วยนี่บ่มะกอกนะ
น้องห่วย มันเก็บมาอยู่มาเกาะ
เพิ่นก็เก็บมาอยู่เนาะ
เก็บมาอยู่ ไล่เท่านั้นพันเท่านี้พันหนูมันบอก
มะกอกขายได้มะกอกนะขายได้มะกอกนะ
ตั้งแต่
จักพันยิกมือยิกมือขึ้นอยู่จักพันมะกอกนะกองเท่าไรยกมือขึ้นอยู่มือนะ
ยกขึ้นอยู่นะมือ
4,000เนาะพ่อแม่พี่น้อง4,000หา5,000
4 3
อ๋อขึ้นมาเวลาขึ้นขายขึ้นยกมือขึ้น1,000 2,000 4,000ยกมือขึ้นสมมติว่าซองก็ยกขึ้นแบบนี้บ่แบบนี้บ่
ยกขึ้น
อ๋อสอง
อันเดียวกันเดียวมันบอก
10,000ได้ค่ะ10,000ได้ค่ะยกขึ้นดู คำ10,000น่ะยกขึ้นดู
ยกขึ้นทั้งสอง
ยกขึ้น2,000น่ะสิ9,000น่ะนะเห็นไปสินะเก้าแปด
สี่สี่
อ๋อ8,000
มันบ่อยากจักอะไรนะ
เพิ่นก็บ่ค่อยจักปานใดเนาะ
เออมันบ่อยากจัก
แต่ก็ดีได้แม่เอ้ยเพราะว่า
แม่เลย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 มันน่ะ
เพิ่นก็ยังว่ามีจิตใจอยากทำมาหากินอยากได้อยากมีอยู่เนาะ
อยากได้ยังมีอยู่
ความอยากได้อยากมีนี่เพิ่นก็ เก่งกว่าฮอนแม่ได้นี่เนาะ
โอ้ยเก่งนะ แม่ก็เฒ่าแล้วดู70เลย
70แต่เนาะ ลูกขึ้นกับลูกชาวหลาก็จนว่าหาสักอัน35เลยเนาะ เวลาขึ้นได้เงินได้ค่ามาสิขึ้นก็ให้แม่บ่ขายเครื่องขายของได้นะ
มันแม่ขอว่าให้เนี่ยก็เอาให้แม่จะหาที่10
อ๋อ
ให้ได้ว่าได้
แม่สิว่าขึ้นมาให้เนาะขึ้นก็ให้อยู่เงินขายพักได้เท่านั้นเท่านี้ขึ้นมานับให้แม่เห็นอยู่บ่คือว่าแม่เป็นคนเก็บเงินนะแม่นับให้ขึ้น
เงินเพิ่นน่ะก็เฮาเบิ่งน่ะก็ มันนี่บะเฮาก็มันก็ให้
อ๋อ
จักอยู่ แม่ฮู้อยู่
แพงอยู่บ่แม่นี่แพงอยู่บ่
เพ่งบ่ฟัง
ดูแลแม่เด้อแพงแม่เด้อ
ดูแลแม่เด้อ
นี่แม่น่ะบ่ได้เห็นผู้แม่ก็เฒ่าเลย70เลย
70แล้วลูก
เจ้าก็ปลูกผัก ไปขายตลาดนัด
เออเฮ็ดหยังน้ำเพิ่นนี่แหละ เฮ็ดน้ำหลังเพิ่น
เวลาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเฮ็ดเป็นอยู่บ่แม่เฮ็ดแนวกินแนวอยากให้แม่
ทั้งเทื่อบัดแซ่บบัดจางบัดปากมันก็แซ่บบัดบ่มันบ่แซ่บแบบเฮาก็เข้าใจพังอยู่
อ๋อ
เฮ็ดนั่นบ้านนึงอยู่
แต่ส่วนหลายนั่นอยู่มือเฮือนน่ะไผเฮ็ดให้แม่กินน่ะเคินบ่ลูกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำน่ะจังได
เออลูกอยู่ตั้งเทื่อกับแม่เทื่อกับเพิ่นแหละ
อ๋อเปลี่ยนกันเนาะ
เปลี่ยนบัดมันให้กินก็เฮ็ดนั่นแหละ
คะแนนมาบอกกันไปหั่นให้นี่ไปหากินไปเอานั่นเอานี่นี่คำบอกขึ้นกับไปด้วยบ่แม่ฟังความอยู่บ่
ไปพังอยู่ ไปพังนู่นแหละ เอ้ยว่าที่ไปฮ้อนพื้นมันก็ไปอยู่
อ๋อคือไปฮ้อนพื้นกับพันแบบนี้ท่านซี่ขึ้นกับไปเนาะ
เออให้มันตายบัดมันหลังเหิง
อ๋อขึ้นกับพังความทุกอย่างเนาะ
หน้าของเพิ่นกองเข่งอยู่แม่เนี่ย
สาวบ้านมาละกองเต็มอยู่นะเนาะแสดงว่ามีแต่ขึ้นบ่หานะแม่
เออเพิ่นนะ
ขึ้นก็ได้ย้อนเนาะแม่เนาะ
บัดเอื้อยกระหลุดไปน้ำกระลุด
กระเบาแห้งไปน้ำได้นี่
บัดเอื้อยหลุดกระหลุดน้ำมันลานมาให้
มาลานมาให้ขึ้นกับไปน้ำน้องเนาะ
อมันลานมาให้ก็ไปน้ำอยู่
แต่ตอนสาวบ้านมานี่ขึ้นยังไปพันพื้นอยู่ได้แต่ว่าให้ขึ้นยกพื้นมาก่อนแล้วก็ ชาวบ้านก็ยังสิตามขึ้นไป อยู่บ่งขึ้นพันพื้นมาขึ้นวิถีชีวิตขึ้นไปพันพื้นอยู่ป่าหกซำใดเนาะ
เออนั่นแหละ
แล้วก็สินำขึ้นไป เพราะว่า เวลาแม่เวลาขึ้นว่าเฮาเว้าอย่างนี้ขึ้นก็ได้ยินเฮาชัดเจนอยู่บ่แม่บ่หันเว้านี่นะเว้าหลังบ่
เว้าหยังก็พังเฮาไม่ชัดเจนก็เอาแต่พังแล้วก็งึกหัวเทื่อก็บ่ได้งึกถึงเทื่อก็เอาแต่ตัวบอกมัน
เพิ่นได้ยินอยู่สวัสดิ์เว้าเนี่ยเพิ่นได้ยินบ่แม่ ได้ยินบ่
ได้ยิน
ได้ยินเนาะเพิ่นเข้าใจอยู่เนาะ
เข้าใจบัดเข้าใจอยู่ที่ได้น่ะ
แสดงว่าเพิ่นเว้ากับสาวาสเนี่ยเพิ่นไปพันพื้นเพิ่นว่าซั่นนะอยู่ในป่าไปสิได้นี่เพิ่นซี่ไปป่าเนาะ
ว่าซั่นแหละ
เพิ่นสิว่าไปซั่นอ๋อแม่นความเพิ่นก็หัวเลยหั่นน่ะ
หัวนะ ไปพันน่ะเพิ่นไปเฮ็ดนานพักเพิ่นแน่
เลย
พักเพิ่นกิน
ใช้นานพักอยู่นี่บ่
ไปเข้าแบบพาเข้าไปเบิ่งก็เบิ่ง
ไปเข้าสวนผักเนาะแม่สิพาขึ้นไปกันเด้อไปรอเบิ่งผักขึ้นที่ไปขายกับนั่นกัน ใส่ปุ๋ยบ่ใส่ปุ๋ยนี่บ่อ๋อเพิ่นซื้อปุ๋ยมาบ่เพิ่นเว้าน่ะเพิ่นทันได้ใส่
พันไทย เอ้ยมื่นชื่อให้
เออ
เพิ่นไปหน้าไอ้มื่นมา
อ๋อเมื่อวานนี่ขึ้นไปแต่เอื้อยซื้อให้เนาะเอื้อยอีกคนนึงเนาะ
มีเอ้ยคนนึงก็ไกล ฟังหู พาไป
ในพักป้าไปเบิ่งป้าไปเบิ่งไรเจ้าปลูกเจ้าเอาไปขายนะไป
พาไปเบิ่งก็ดู ไปเบิ่งเพิ่นเช็ดไม้อีก
ผู้เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ สาวคนนี้สาวเกาะคนกา เป็นอีกคนหนึ่งที่ ดูมันทำมาหากินช่วยครอบครัวเนาะอีกอย่างหนึ่งคนก็บ่เคยมีครอบครัวจ้าเถื่อมักเด่นเนาะอ๋อน่ะ เพิ่นก็ไปปิดขายนี่ตลาดนัดตลาดอย่างบ้านเฮาเนาะ ปลูกหมากเด่นแน่หมากเด่นน้อยเนาะน่ะเนาะ หมากเด่นน้อย อันนั้นกับพักเจ้าสิปลูกไม้บ่นี่น่ะ อันคันซื้อในพักมาน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องคันสิปลูกตรงบงนี้เนาะ ขุดบงนี้ดินบ่แข็งบ่โอเค คือสิปลูกแบบนี้ขึ้นมาเนาะคือเฮ็ดนานแบบนี้ แบบตลาดนั่นนี่ก็ลกซอยบ่เมื่อขายบ่ หมักถั่วน่ะเพิ่นสิไปเมื่อขายเนาะ งามเนาะ ก็ดีดีดีมันดูมันดี อันหมักซาดีนี่แหละเพิ่นขายเมื่อน่ะสาวะซื้อซอยเพิ่นเนาะเพิ่นตัดไปเลยฮะ โอ้หมาเงียบลูกแท้ ผักกำลังงามเนาะใส่ปุ๋ยแล้วบ่ ก็มีแต่สีมือขึ้นทั้งนั้นเห็ดนี่เนาะคนนี้พ่อแม่พี่น้อง อีกเป็นอีก คนหนึ่งที่ดุมันและก็น่าสงสารอีกคนกันเนาะ เพิ่นก็อยากเว่ากับสาวาสสื่อสารอยู่แต่สาวาสก็บ่เข้าใจขึ้นดอกเนาะ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นกำลังขุดอันนี้เนาะ ขุดสิปลูกไม้ขึ้นมาเนาะ โดย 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 ป้า หมักแตงขึ้นปลูกหมักทั่วขึ้นกำลังปลูกซ้อนๆไปเรื่อยเนาะ เข้าใจ โอ้โหงามเนาะหมักทั่วกำลังเป็นนะตลาดนัดเมื่อปิดเมื่อขายบ่ตลาดนัดนะเมื่อขายบ่ โดย ขึ้นผ้าสาวาสเบิ่งสวนพักขึ้นเนาะ โดย สาวาสนาก็แบบว่า พาอันขึ้นสิพาไปเอาพื้นเนาะ โดย เนี่ย จะขึ้นว่าอย่างสาวาสก็ไปต้องขึ้นเนาะ อันสาวาสสิพาเบิ่งไปเบิ่งขึ้นพันพื้นวิถีชีวิตตีขึ้นแต่ละมื้อละเว้นขึ้นหลังจากที่ บ่ได้หาเครื่องขายเนาะ อ๋อพันพื้นมาแต่พุ่นบ่ โดย หลังจากขึ้นบ่ได้ไปหาเครื่องขายขึ้นก็ไปหาพื้นมาไว้ใส่พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า อัน หาพื้นมาไว้หลังยามพ้นขึ้นมาเนาะ เพราะว่าถ้ามีทานก็ใช้ทานเพราะว่าอีกเอื้อยขึ้นก็ยากลูกน้อยแบบนี้กันเทือกะ พอได้อีกแห้งเอื้อยขึ้นอยู่แบบนี้เนาะ ในตู้ก็เฒ่าแล้วก็พอไล่สาวอันนี้เป็นโมเนาะเป็นโมเป็นครูยำค่ำยำคืนเนาะ สาวคนนี้ขึ้นกะอายุ 33 ปีสาวเกาะกันเนาะแต่ก็บ่เคยมีครอบครัวจ้าเถื่อขึ้นก็เป็นก็จะบ่มีครอบครัวก็เป็นคนที่ว่าอยู่ แต่ให้แต่หน้าแบบเมื่อเฮือนกับเมื่ออยู่แต่ขึ้นกับเมื่อนอนเนาะ บ่ได้สนใจอย่างดอกเพราะว่า เพิ่นใช้ชีวิตของเพิ่นแบบนี้ก็มีความสุขเลยเนาะ เออนี่เนาะเพิ่นผ่านพื้นนี่เนาะ สาวาสนาก็จะได้มาถ่ายทำแบบสดๆด้วยพ่อแม่พี่น้องเลยแบบ ถ่ายทำวิถีชีวิตที่เป็นมาเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะก็ได้ถ่ายให้เห็นเลยว่าเพิ่น ตอนชาวบ้านมาเพิ่นเข้ามาพันพื้นอยู่นี่แต่สาวแบบเอื้อยขึ้นมาเอิญขึ้นเมื่อ ว่าสาวบ้านมาเนาะ ดูอ๋อแบบนี้บ่ พื้นกับแบบว่าว่าได้ธรรมดาเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พื้นก็เป็นน้ำเนาะ ก็เป็นน้ำน้ำแมวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขึ้นกับทางแบบว่าเอาน้ำออกแล้วก็พันเอาแบบนี้เนาะ บ่ได้สิเป็นว่าสิว่าแบบไม่บ่ค่อยมีเนาะแถวนี้ไม่ก็ไม่น้อยไม่อย่างของเดียวพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นน้ำกระถางน้ำออกแบบนี้เนาะ แบบนี้วิธีชีวิตคนหาเพื่อนแบบนี้แต่ละมื้อเนาะ เพราะว่าแถวนี้ก็มีแต่ป่ามันเป็นน้ำนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสิว่า เป็นแบบไม้นั่นก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ น้ำ ก็ขูดออกเอาออกก่อนอ๋อถากแบบนี้ ถากออกแล้วก็จะแหวกเมื่อไรเนาะย่านน้ำตักเนาะ โดย หลังจากบ่ได้หาเครื่องขายก็มาหาพื้นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องวิถีชีวิตของคนสาวาสที่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งคักๆเนาะ ว่าคนใช้ชีวิตแบบใด อันนี้ก็คือพื้นของคนเอาลงมาแล้วเนาะคนนี่เนาะก่อนสาวาสสิมาเนี่ยคนตัดไว้แล้วนี่เนาะ อ๋อน้อยๆแบบนี้ก็เอาเนาะ ดูมือเนี่ยขึ้นหาพื้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบเป็นเครือก็เอาเนาะน่ะเนาะ พันแบบสดๆเลยแล้วก็ไว้ให้เพื่อห้อนย่ามนั่นก็จะได้แบบว่า ลังได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอตอนนี้ก็สดก็เก็บไว้ก่อนเนาะ โดยขึ้นกับว่าพูดคุยกับสาวาสดีเนาะ แต่กะ สาวาสบอกเข้าใจเนาะน้ำก็ขอโทษขออภัยน้ำเนาะเพราะว่า ขึ้นกับว่าของขึ้นไปแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นหาพื้นกระถากแบบนี้เนาะ สาวาสกับบ่ได้ฮู้ว่าขึ้นหาพื้นเมื่อยเนาะวันนี้บ่ได้ซื้อน้ำมาฝากเนาะ ก็สาวาสก็สิเอาน้ำจิตน้ำใจให้ขึ้นเนาะเพราะว่า แบบพอได้ขึ้นมีกำลังใจสู่ชีวิตต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ๋อเอาออกเมื่อก่อนเนาะโดย ก็เป็นพื้นกับแม่นเทว่าพื้นพ่อล่ามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพื้นก็เป็นน้ำ ก็ถือว่าขึ้นสุดยอดอยู่ถุงมือกับบ่ใส่เนาะ ก็หาพื้นไว้ใช้น้ำครอบครัวเฮือนซาน เลี้ยงครอบครัวของเพิ่น ขึ้นก็หาไว้แบบนี้เนาะ ขึ้นกับเวกแบบนี้เนาะ ได้บ่เวกได้บ่ ดู ได้แบบนี้ก็หามออกไปเถียงขึ้นภาคนั่นเนาะ กับป้ากับบอกไกลดอกพ่อแม่พี่น้องเลย กับบอกไกลจาก เถียงขึ้นได้ไกลบันไดเพราะว่าไปไกลกับบ่ได้เนาะกะย่านอันตรายขึ้นกะ เป็นแม่ยิ่งแม่ย่าพ่อแม่พี่น้องเลย แบบนี้เนาะขึ้นกะหามาไว้กองไว้กองไว้แบบนี้แล้วก็ผ้าเป็น แล้วขึ้นกระพานเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นตัวน้อยแบบนี้ใบใส่แบบใบใส่เตาเนาะใส่แง่ใส่เตาแบบว่าจูพื้นได้นะพ่อแม่พี่น้อง อ๋อแบบนี้บ่ เมื่อยบ่ สู้บ่สู้บ่ โดย ขึ้นว่าขึ้นกับเมื่อยอยู่เนาะไปหาที่มาไว้ที่ตลอดโดยขอบใจเด้อ จะได้ลากลับบ้านกันเด้อบ้านนี้เด้อมันฮ้อนแดดเด้อ โดยสบายดี สบายดี โดยสบายดีสบายโดยสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ดมกับสาวเกาะแหละเนาะกับแม่ขึ้นเนาะ ได้โอ้ได้ดมก็ได้ไปเบิ่งพิถีชีวิตของขึ้นอยู่ปัจจุบันเนาะว่าขึ้นเห็ดหยังแน่จากใดแน่เนาะขึ้นก็ไปหาพื้นสาวาสก็ได้เข้าไปหาพื้นน้ำขึ้นน้ำปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งสวนผักสวนหญ้าของเพิ่นที่ปลูกขายในตลาดนัดนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ขายทุกวัน วันพฤหัสกับวันอังคารพ่อแม่พี่น้องเอ่ย เพราะว่า 2 วันนี้เนาะ เวลาขายเครื่องขายของก็สามารถถามแม่เพิ่นว่าเป็นแนวใด คือฮู้เงินแบบฮู้จักเงินแบบทอนเงินทอนหยัง แบบสมมุติว่าเพิ่นฮู้ 5,000 เพิ่นก็สิยกมือเอาเนาะ 1,000 2,000 เพิ่นก็ยกมือยกนิ้วเอาพ่อแม่พี่น้องเอ่ย ถ้าสมมุติว่าคนสงสารเพิ่นก็ให้เนาะ ถ้าคนบ่สงสารก็ถ้าโกงเพิ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ่ย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้จักหยังเนาะ เพราะว่าน่ะ เงินดอกเพิ่นก็หาเงินด้วยเหื่อด้วยแฮงเพื่อสิได้ก็ลงทุนปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เป็น มื้ออื่นนี่เพิ่นก็สิไปหาหน่อไม้หน่อมันมาไว้ขายตลาดนัดเด้ วันอังคารเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวเกาะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสงสารเอ็นดูเพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นก็เป็นคนที่บ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อเนาะ อายุก็ 35 ปีไปแล้วเด้ แต่ว่าก็เพิ่นก็ข้อว่าบ่มีครอบครัวก็เพราะว่าเพิ่นก็โอ้ลมบ่เป็นแบบนี้แหละเนาะ เพิ่นเว้าบ่ได้ก็โอ้ลมผู้บ่าวหยังก็บ่เป็นหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวาสก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็เนาะ โดยสาวาสก็ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ สาวาสก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สาวาสนาหลายๆเนาะ ที่ติดตามรับชมช่องสาวาสมาโดยตลอดเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณที่ฮักแพงหรือว่าเบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสาวาสก็สิขอตัวกลับบ้านลำลาซะก่อนเนาะบัดนี้เนาะ เพราะว่าฮ้อน มื้อนี้อากาศฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็สาวาสก็สิได้เดินทางมื้อนี้ แข่งแดดผ่าแดดผ่านาย เมื่อได้มาคนเดียวมื้อนี้เนาะ มาเดินทางมาผู้เดียวด้วยเดียวอีกแล้วมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง FC เอ้ย โดยกลับบ้านกับสาวาสเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ โดยสิได้ลำลาไว้ส่ำนี้แหละ สิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี